การส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมของไทยให้ก้าวไกลสู่ตลาดโลกคือปัจจัยส่วนหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ตามแผนพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก ได้มอบให้การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยดำเนินการนำนโยบายของภาครัฐไปสู่การปฏิบัติในสามเรื่องคือ การจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี การจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง การจัดตั้งท่าเรือน้ำลึกมาบตาพุด พื้นที่มาบตาพุดจังหวัดระยองได้กำหนดให้เป็นแหล่งที่ตั้งของอุตสาหกรรมขนาดใหญ่โดยมีท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเป็นสาธารณูปโภคหลัก หลังจากได้ศึกษาความเป็นไปได้ของท่าเรืออุตสาหกรรมได้มีการวางแผนพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก การก่อสร้างท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดได้เริ่มต้นขึ้นในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และดำเนินการเสร็จตามโครงการในระยะที่หนึ่งและมีเรือเข้าเทียบท่าลำแรกในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเป็นท่าเรือที่ให้บริการและอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าทางทะเลโดยมีสำนักงานท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเป็นผู้ควบคุมและดูแลระบบทั้งหมด ด้วยลักษณะทางกายภาพที่อยู่ในทะเลเปิดบริเวณฝั่งตะวันออกของอ่าวไทยและการบริหารจัดการระบบต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดเป็นท่าเรืออุตสาหกรรมที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดของประเทศไทยในปัจจุบัน การดำเนินงานของท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดแบ่งท่าเรือออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ท่าเรือสาธารณะ สอง ท่าเรือเฉพาะกิจ ท่าเรือสาธารณะเปิดให้บริการแก่บุคคลทั่วไปไม่จำกัดผู้ใช้บริการ โดยการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะเป็นผู้ลงทุนก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานรวมทั้งท่าเทียบเรือซึ่งประกอบด้วยท่าเรือสาธารณะสองแห่งคือ หนึ่ง ท่าเทียบเรือขนสินค้าทั่วไป บริษัทไทย Prosperity Terminal จำกัด ได้รับสิทธิ์ในการบริหารจัดการเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี สอง ท่าเทียบเรือสินค้าเหลว บริษัทไทยแท้งเทอร์มินอลจำกัด ได้รับสิทธิ์ในการบริหารจัดการเป็นระยะเวลา สามสิบ ปี ท่าเรือเฉพาะกิจเป็นท่าเรือที่จำกัดผู้มาขอใช้บริการเฉพาะในกลุ่มของผู้ประกอบการเท่านั้นผู้ใช้บริการต้องเป็นผู้มีสัญญาร่วมพัฒนาท่าเรือกับการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยเอกชนต้องลงทุนก่อสร้างท่าเทียบเรือและสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานทั้งหมด ผู้ลงทุนท่าเทียบเรือเฉพาะกิจมีทั้งสิ้นหกรายประกอบด้วย ท่าเทียบเรือ เอ็น เอฟ ซี บริหารจัดการโดยบริษัทปุ๋ย เอ็น เอฟ ซี จำกัด ท่าเทียบเรือ อาร์ บี ที บริหารจัดการโดยบริษัทท่าเรือระยองจำกัด ท่าเทียบเรือ อาร์ อาร์ ซี บริหารจัดการโดยบริษัทระยองรีไฟเนอรี่จำกัด ท่าเทียบเรือ เอส พี อาร์ ซี บริหารจัดการโดยบริษัท Star Petroleum Refining จำกัด ท่าเทียบเรือ เอ็ม ที ที บริหารจัดการโดยบริษัทมาบตาพุดแทงเทอร์มินอลจำกัด ท่าเทียบเรือโกลบริหารจัดการโดยบริษัทโรงไฟฟ้าถ่านหินโกล เอส พี พี จำกัด สำหรับพื้นที่ท่าเรืออุตสาหกรรมระยะที่สองปัจจุบันมีผู้ร่วมสัญญาพัฒนาท่าเรือกับกนอ.สองรายคือ หนึ่ง บริษัท บี แอล ซี พี Power จำกัด ก่อสร้างโรงไฟฟ้าพร้อมทั้งท่าเทียบเรือเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าจำหน่ายให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สอง บริษัท พี ที ที แอล เอ็น จี จำกัด ก่อสร้างท่าเทียบเรือ พร้อมทั้งถังเก็บก๊าซธรรมชาติเหลว เพื่อใช้ภายในประเทศ นอกจากการให้บริการขนถ่ายสินค้าแล้ว ภายในท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดยังมีหน่วยงานด้านศุลกากร ด่านกักกันโรค ตรวจคนเข้าเมือง และการจัดเก็บข้อมูลต่างๆด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้บริการอย่างครบวงจร นอกจากนี้ยังมีศูนย์ประสานและอำนวยความสะดวกในการเดินเรือ โดยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อดูแลความเรียบร้อยของเรือสินค้าที่เข้าออก รวมทั้งทำหน้าที่เป็นศูนย์ป้องกันอุบัติภัยทางทะเล ในการป้องกันอันตรายจากการก่อการร้ายอีกด้วย ในส่วนการรักษาสภาพแวดล้อม การสำรวจร่องน้ำทางเดินเรือ การดำเนินงานตามนโยบาย Clean and Green ของท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุด มุ่งเน้นการควบคุมดูแลการจัดการมลพิษอย่างใกล้ชิด และจัดให้มีพื้นที่สีเขียว ภายในบริเวณโดยรอบของท่าเรือ ตามมาตรฐานการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง มาตรฐานคุณภาพการให้บริการ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และมาตรฐานระดับนานาชาติ ไอ เอส พี เอส Code ในขณะเดียวกันก็คำนึงถึงคุณภาพชีวิตในชุมชนใกล้เคียงอย่างสม่ำเสมอ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดพัฒนาและปรับปรุงการทำงานในทุกด้านอย่างสม่ำเสมอ จนได้รับความเชื่อถือจากนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศ และได้รับการยอมรับว่าเป็นท่าเรืออุตสาหกรรมที่มีความพร้อมในทุกด้านตามมาตรฐานสากล ด้วยนโยบาย Clean and Green Port ควบคู่ไปกับการให้บริการที่เป็นเลิศ ซึ่งเป็นนโยบายหลักในการดำเนินงานตลอดมา ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดมุ่งมั่นที่จะดำเนินงานต่อไปอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความเจริญเติบโตให้กับภาคอุตสาหกรรมของไทย ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความมั่นคงต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศชาติในอนาคต